แกจะว่าฉันเป็นติ่งซอกัสก็ว่าไปเถอะ มันก็จริงแหละ โดนซอกัสตกมาด้วยครีมตัวนี้ มันเป็นครีมแคคตัสที่ซอกัสผลิตมานาน ถามว่าตอนแรกคาดหวังมากไหม ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่พอได้ลองใช้เนี่ย เกินคาดไปเยอะ
เมื่อกี้ไหนบอกว่าไม่คาดอะ
เออ คาดก็ได้เนี่ย สิวว่ามันขึ้นเยอะละ ก็อยากจะได้ตัวช่วยอะไรสักตัวหนึ่งที่มาช่วยแก้สิวตรงนี้ เราก็แอบไปดูคุณสมบัติชัดๆของเจ้าครีมแคคตัสตัวเนี้ยมันมีอะไรเป็นจุดเด่น เพราะมันมีสารสกัดที่ลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยสมานแผล แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดอีกด้วย ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ช่วยลดสิวกระชับรูขุมขน ซึ่งจะช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพื่อช่วยปรับผิวขาวให้กระจ่างใส และก็สามารถควบคุมความมันที่เป็นสาเหตุของการเป็นสิว ก็มีส่วนผสมของ hyaluronic acid ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวนุ่มและก็เด้ง และด้วย packaging แบบใหม่สามารถกดหัวปั๊มแล้วก็ใช้ครีมได้ง่ายมากขึ้น นี่แหละค่ะ คือครีมแคคตัสที่ช่วยลดปัญหาการเป็นสิวได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวสามารถคลิกสั่งครีมแคคตัสที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย ใครที่ชอบการรีวิว ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์กันมาได้นะคะ